เฮ้ยไม่ใช่ดิไปไหนนะ
ดังไปสิงคโปร์
สิงคโปร์เฮ้ยรู้จังอะ
คิดถึงดังจังเลยอะ เพื่อน
เห็นบนอยู่แล้วแหม
เราคิดถึงดังแบบนี้ดังจะคิดถึงเราบ้างปะ
อยากจะอยู่ทั้งจริง
ฮะ
จริง
เมื่อวานอะกูนอนใช่ป่ะ กูก็ฝันถึงดัง
อืมคือมันอยู่ในใจไง
อยู่ในหัวสมองด้วย อยู่ทุกวินาที ตั้งแต่กูก้าวมาที่มัลดีฟเนี่ยไม่มีวินาทีไหนที่กูไม่คิดถึงเขาเลย
อ่ะพูดไปพูดไป พูดไปเรื่อยๆนี่ว่ามีคนฟัง
มองทะเลก็เห็นแต่ดัง
อืม
มองรีสอร์ทก็เห็นแต่ดัง ขณะกินข้าวก็ยังเสียงดังเลย
จริงครับทุกคน
อืม
เพราะว่า จุงโทรหาดัง แต่ว่าไม่มีสัญญาณ
<laughs> ลืมไป
ดังไปไหนดังไปไหนตอบเขาไปเรื่อยๆพูดไหมเวลาเวลาเวลาคนส่งสติกเกอร์มา ส่งส่งไปในติมมาก็พูดว่า
ไอติม
ไม่ใช่ดังดังไปสิงคโปร์ดังไปสิงคโปร์
ดังไปสิงคโปร์
ดังไปสิงคโปร์ดังไปสิงคโปร์
ดังไปสิงคโปร์
ดังไปสิงคโปร์รู้ยัง รู้อาจจะไม่ใช่ภาษาไทย ดัง went สิงคโปร์ดัง went สิงคโปร์ดัง went สิงคโปร์ no no no
ดัง went สิงคโปร์โอ้ดัง
is เป็นอยู่คือดัง is in Singapore
ฮะ
ดัง stay in Singapore
ดัง
ดัง work in Singapore now ดัง is in the Singapore
อ่า
yeah okay
ดัง in Singapore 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 ดัง in
but upload is in my heart
Oh my god bro
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ได้
เรียกว่าคมน้อง
เออ
หิว
เออ เขาบอกว่าร้องเพลงสักหนึ่งเพลง我总在นี่เหรอ每一个ร้องไงวะเพื่อน
ถามใครนะ ข้าไม่ใช่นักร้อง
เอ้ย ประเทศไทยมีอยู่คนเดียว ที่ร้องเพลงนี้มึง อะไรอะ ผม
สิน
อันนี้ใช่ไหมครับ
บาน
อันนี้คือครีมครับ ครีมโบกไว้ วันนี้โดนแดดเยอะ อะไรวะ
เอารถไม่ได้มาครับ เพราะว่า this trip is just like a for you know kind of
ครับ ตอนนี้พวกผมอยู่มัลดีฟกันครับ ไม่ใช่พัทยานะครับ
because uh move back to three months ago we planned to go to Maldives but I asked Upload that time Upload have planned but it's already canceled so
Yeah. Yeah, so that's why. But we already booked the ticket.
Yes.
So yeah.
Xin chào.
เอสไปไหน เอสไปไหน เอสอยู่ห้องครับ
อยู่ทะเล
<laughs> ว่าอยู่ เจอวันนี้เอสเจอฝูง ฝูง เจอญาติ พ่อแม่พี่น้อง
ไอ้โดนฉลามกัดตูดด้วยทุกคน
<laughs> มึงมันแค่จะชิมชิมเว้ย
อืม
พอเจอฉลามพันธุ์ไทยหน่อยเขาเขาก็สงสัยเขามากัดหน่อย
อืม
อยากกินจับแจ๊บ
กินแอปเปิ้ล
ไม่เขาบอกเขาบอก
กินแอปเปิ้ล
มึงกินจับแจ๊บ
แอปเปิ้ล
มันคือจับมัน จะหมายถึง
no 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 it's it's an apple
หมายถึงมึงกินแอปเปิลแจ๊บแจ๊บ
ไม่ได้กินจับจับกิน
จับจับแจ๊บฮะโพกี้คืออะไรวะโอ้โพกี้แปลว่าหล่อ
อืม Xin chào Tiptoe เคยลองไงวะ
ดังกว่าเทยอง Definitely อืม
ดังหมายถึงพี่กินเสียงดังเกินไปเมื่อกี้เขาเลยว่า
อ๋อ
นอนตอนไหนเนี่ยจุง
อืมอีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับก็หลับแล้ว
อาจจะ นี่กวนเขาปะเนี่ยเขาถามว่านอนตอนไหนมาครึ่งชั่วโมงนอนตอนไหนก็ตอบตอนกลางคืนตอนเช้าตอนกลางวัน
เอาเหรอ
ตอนเที่ยงตอนบ่ายตอนหัวค่ำ
นอนนอนตอนกลางคืนครับกูต้องตอบอย่างนี้ใช่ไหม
What time this place is around like five p m already right?
อือฮึ seventy-two
ในช่วง
อืม ten p m
อืม ten p m
How many years we know each other?
เอานับก่อนนะแป๊บนึงนะ
Four
<coughs> four
four four four years.
ใช่เหรอแป๊บนึงนะ
หน้าพี่ทาอะไรใช่ไหมครับ คือวันนี้ไปออกแดดมา
Four years.
อ่า แล้วก็
We have been know each other for four years.
ครับ ออกแดดมาแล้วมันโดนแดดเยอะครับ ก็เลยทา calming calming skin ครับ บาบา
ดูดิพี่ดำหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยนี่ขนาดดำแล้วนะ
อืม
มึงเก่งมากเลยเนาะ
ทำไม
มึงโดนแดดเยอะมากเลยนะชีวิตประจำวัน
อืมเสียดายครีมกันแดดยังไม่เข้าไม่งั้นพูดแล้ว
จริงเหรอปกติแต่มันมีแบรนด์ที่ใช้อยู่แล้วอะ
มีไม่มีอ่ะเอ้ยไม่มีจริงๆใช้ได้เรื่อยๆอืมแต่มีแบรนด์ยังไม่มีแบรนด์ที่ชอบเลย
มีฮะ ใช้ได้เรื่อยใช่ไหม อ๋อเฮ้ยแต่มีแบรนด์นั้นเนี่ย
ยังไม่ชอบเลยตอนเนี้ย
อ๋อเขายังไม่ชอบ
ใครไม่ชอบไปเขายังไม่ชอบกูเลยสักที
<laughs> อ่าครับผม
Xin chào các bạn hello everyone
แบรนด์กันแดดเข้าได้นะครับ
Đúng.
แต่จะบอกว่าพวกผมถ่าย TikTok กันเก่งมากครับ สามารถ
Đúng
อะไรนะ
ใช่ไง yes Đúng
เดี๋ยวอุ้ย
ใครคือพระ พราดา
อ่ะ
มิสแกรนลำปาง ไม่ลำพัง
ใครวะกูอยากลอง
อืม
<laughs> ใครอะ
ใครอะ
แล้วอยู่ดีมันจะขึ้นมาอย่างนี้ได้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน Maybe you know each other.
กลับวันไหนครับเพื่อน
twenty-eight
กลับยี่สิบแปดครับ
March.
จริงๆถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้มีงานก็คงอยู่ต่อ <laughs> อยู่ต่อเรื่อยๆ
Yes. Four days is not enough. Four days are not enough.
For Maldives because in this island there's so many like activities. For example, yoga.
Yoga.
<laughs> Morning. Here we go.
Hmm?
มันจะไปปะฮะใครวะ อะไรอะ
อุ๊ยคอมเมนต์มันเร็วอะ We have two rooms, so we separate.
เฮ้ยมีคนบอกว่ากูหน้าตาเหมือนกล้วยทยมเลยอะ
น้องผีไง
หัวกูใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ ผู้เศร้านะ
ลองเทียบ
เอามึงเอาหน้าเอามึงเอาหน้ามามาแนบ ใครหน้าเล็กกว่ากัน ไม่เว้ย คือแบบ ยิ่งช่วงนี้ก็แบบกินน้อยๆอะ
เขาอยากฟังอยู่ร้องทิปโชว์
ทิปโทกันเลยวะ
จูร้องเพลงให้ฟังเลย
I just honestly
มือว่า
as a
เพลงอะไรก็ได้
ทะเลสีดำ
ไปเจ้าหญิงเลย ไม่เอา
ไม่มีแสงไฟ
ไม่เอา ไม่เอา เอาเพลงอื่น
จุงนอนกับพระ <laughs> กลัวผี
นะโม
<laughs> ตัสสะ
ตัส I can I can like ผมสามารถสวดได้เหมือน ได้เหมือนพระเลยนะพี่สวดได้เหมือนพระเลยนะ
จริงเหรอ อืม
<coughs> เพราะพี่เคยนำสวดในค่ายทหารพี่พี่สวดพี่โดนเลือกเป็นตัวแทนอ่ะคือคนเขาให้คนยกมือกันตอนนั้นทั้งกองพันเลยแบบสามพันกว่าคนบอกว่า
อืม
ใครเคยบวชมาให้ยกมือ พี่ไม่ได้ยกเพื่อนพี่ยก
อืม
พอเพื่อนพี่ยกใช่ป่ะมันได้มันก็บอกเขาก็บอกว่าให้เอาเพื่อนมาหนึ่งคน
อ่า
แล้วแม่งก็เอาพี่ไปมาหาเป็นมหาคนที่คนที่สวดเก่งเขาเป็นมหาก็เอาพี่ไปพี่ก็ไป
อ่า อ๋อ
แล้วเขาก็ให้พี่ลองสวดเสียงดันเพราะ
เอา
พี่ลองไง
อาร์บีปะเนี่ย
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมยิงได้เลยเราได้เลยแล้วจริงจังแล้วก็จริงจัง
ได้นะ เคิร์ฟอยู่นั่นนะ
หึ
เคิร์ฟอยู่
ที่นี่ไม่มีครับ กูกู have no กูกู here have just like
ที่นี่ไม่มีผีหรอกมึง
มีก็มึงกับกูเลยแหละที่น่ากลัว
อืมน่ากลัวที่สุดละ ผีอะไรอะที่เนี้ยผีมะพร้าวเลย
อืม ผมพกพระครับ
เฮ้ย
พี่พกพระมา <laughs> พี่นั่งกับเอช <laughs> พี่อย่ากลัวเครื่องบินผมกลัวเครื่องบินมาก
<laughs> อ๋อ
the the scariest thing for me in my life is like like take take a plane yeah
อืม Sit on a take a plane I know.
so I bring the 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 how to say that the rocket a monk rocket a Buddha rocket
Um, but <laughs> rocket
and like
like necklace like uh, kind of like this.
necklace yeah here because I I'm very scared
Yeah.
I'm very fear ก็กลัวมากก็เลยแบบว่าเอาพระมาไว้ตรงตรงอกแล้วก็หลับ
อืม
วันนี้เราวันนี้เราวันนี้เราเจอพายุวันนี้เราเจอพายุแต่นั่งเรือเจอพายุแต่ไปยืนอยู่หัวเรือเพราะเรารู้สึกว่ายังไงก็ยังรู้สึกปลอดภัยกว่า
หลับหลับตลอดทริปเลย ใช่ เพราะว่าเรามี
แขนขาว่ายน้ำ
<laughs>
We need Maldives dog เอ้ย <laughs> dog
You guys need Maldives ไม่ทันแล้วปะ
พี่พี่ถ่ายไว้
จริงเหรอ ผมแบบไม่ทำไม่ทำไม่ทำไม่เนี่ยจริงๆอะมันทำไม่ไหว
พูดสเปน Hola
รู้สึกรู้สึกว่ามัน มันมี activity เยอะเกินไปที่จะถ่าย vlog อะ <laughs> ขี้เกียจตัด
I I can speak Spanish. Hola areta areta areto
เตตาเลโอ กูกูพูดภาษาได้ Despa
ไม่ใช่บราซิล
เอาเหรอ
อันนั้นสเปนพี่พูดพี่พูดแบบกูพูดบราซิลได้
เอาเหรอ อ่ะยังไง
Respetado
อืม
อันนั้นอันนั้นเป็นบราซิลจริง
เอาเหรอ
เคยฟังเพลงบราซิลอยู่เพลงนึง
อะไรอะแป๊บนึงนะ
จุงเจอกันคอน L O L
จุแบบพี่ตาอูร้องเพลงจีนหน่อยอืมเพลงอะไรเพลง
ชัมพู
บูเตอร์นี้
เดี๋ยวพี่ขอละเดี๋ยวกูขอละ
จัวเสียงอยู่
อ๋อเป็นหนึ่งสองสาม
สันบูเตอร์นี้
มันเหมือนสวดมนต์อะ
อืมมันสวดมนต์จริง
ทำไมถึงร้องเพลง
กูไม่รู้
เพลงนั้นวะเขาเลือกให้เหรอไม่ใช่ว่าเลือกเองเหรอ
กูเลือกเองมันคือดีที่สุดแล้วใน list
หึ
มันจริงๆมันดีที่สุดแล้วไม่ใช่เพลงดีๆอ่ะพวกพี่ต้าอูไม่ใช่ไม่ใช่พี่ต้าอูดิพวกพี่ต้าเขาเรียกไปแล้ว
ตลกว่ะ
เพลงเพลงหมุยอ่ะก็ดี
ร้องเพลงสักเพลงเลยเดี๋ยวขอรัดให้อ่ะ
อ่านเพลงนี้แล้วกันน่าจะร้องได้ทุกคนน่าจะรู้จัก
อะไร
亲爱的你都在哪里发呆？有什么心事还无法释怀？我们总把人生显得太坏，生怕人不允许我们的乖。每一片与众不同的云彩，我们要找到天空去存在。哦，我们都习惯了原地徘徊，
我
不习惯被依赖。你给我这一辈子都不想失联的爱，深情爱的角度是星星的海，你好就心不会更改，是命运最好的安排。你是我这一辈子都不想失联的爱，何苦才能逼我把手心心放开，心快回来，想听你说，说你还在。ขอกุหลาบครับ
ขอประวานครับ
ขอขอเค้กครับ
ขอประสาท
ไม่เอาแต่ขอประสาทที่เป็นประสาท
ขอแค่ความรักจากพวกคุณก็พอครับ
ครับ
ต้องล้างหน้าหรือเปล่า
ไม่นะ
วันนี้ผมจะเล่าเรื่องตลกให้ฟังครับวันนี้พวกเราไปถ่ายรูปกันที่ริมทะเลครับแล้วจุงหน่อยครับเพราะว่า
ทำไมคุณนอยตอนไหน
จุงผมถ่ายรูปก็ไม่อยากถ่ายรูปเพราะว่า
คือ
อยากเล่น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 
ผมผมแต่งหน้าไงผมแต่งหน้าเบาๆคือแบบเป็นสไตล์แต่งหน้าที่แบบสมมติว่าไปแบ
Walk around
อยู่บนเรืออะไรเงี้ย
yeah
แล้วเรือเรือเรือจม กูไม่จมนะ
เหี้ยโอ้ยเนี่ยโอ้ยเนี่ยพูดได้ตลกเนี่ย
กูไม่จมอ่ะ
ฉันไม่เคยเป็นงี้มาก่อนมามามาโมนาลิซา
ลิซ่า อาดานานาลิซ่า
เอ๊ะ
อะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ
Where ฉันจะจงสนิทกับน้องลังหนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะหืม
แม่นาค No แล้วก็ร้อง I'm here โอ้เววันนี้ผมไปไปวันนี้เราไปเราไป snorkeling กัน We went to snorkeling.
Snorkeling
We went for snorkeling and and we we faced the storm
Snorkeling is คือ storm
and we sing this song we
โอ้ย
we
โอ้เจเจ
shall we die
วี ใช่ป่ะมันยังใช่
มันร้องอย่างนั้นจริงๆ
โอ้เอ อูอะไร something วะ
ประมาณนั้นแหละ
เออแล้วที่แบบที่เขาชอบแบบตัดกับพวก
ที่เขาตัดกับคลิปแล้วมันอย่างนั้นจริงๆแต่มันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ผมไม่กลัวเลยเพราะผมรู้สึกว่าปลอดภัยกว่าเครื่องบิน
คลิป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 น่ากลัวต้องกลัวนะ อีกสักรอบหนึ่งสองสาม
เว
เว
โฮว
โอ วี
โฮเบ
โเบ
เร
เจเตอร์เอา
เจ วีบอนวีโฮวีคาชิโปแชวีได้มันลองอย่างนี้จริง
จริงเหรอมันมันคือจริงมันร้องไงถ้าสมมติไม่ต้องเสียงต่ำ
เวโหวีโหอะไรสักอย่างเหรอ never อะไรสักอย่างหนึ่งวีได้ทำไมคนดูเยอะจัง
นั่นน่ะสิมันไม่
แอคสองล้านฟอร์มันเป็นคนดูเยอะอย่างนี้นี่เอง
มัน มันไม่
<coughs> พี่อู๋ do you miss upload I didn't miss I didn't miss him เพราะ he him always stay with me นะไม่ได้ he ไม่ได้ miss แบบหายไป lost นะ you know miss เนี่ยแปลว่าแบบหาย
miss miss
อ๋อคนละ miss เหรอ
miss แบบไม่มี ed
No
หืม
but because he's always be my day one
โอเค
and I will don't tell I will I will don't tell you my clue นะ
อ่า
you know 为什么多？为什么不想啊？因为天天
嗯，
都天
对，
跟他打电话。
真的。今天打电话了吗？今天打电话了，但但是他不回来，是他在中国，哎，在工作，
不是他没有空。
没有空吗？
对，
现在
在这里有很多马来西亚，所以可以说中文，还可以说英文，我很舒服，因为在我用那个这个两这个两文的时候，
这嗯嗯
I can speak both like Chinese and English.
，yes，
It's like better than like speak just only English and better than that 就更好，
对，
只有说中文，用这个两文呢，让我可以 survive from
จุงถนัดภาษาอะไรที่สุ ด
from be for being twenty like that day.
Yeah มึงเขาถามว่าถนัดภาษาอะไรที่สุดเอาจริงปะกูไม่เก่งกูไม่เก่งภาษาอะไรเลย
That's จริงเหรอ
<laughs> กูแบบเหมือนแบบมันมันเหมือน separate ไปกับทุกภาษาเฉลี่ยเฉลี่ย
เหมือนจีนกับอังกฤษก็
ก็ดีแล้วนะ
ก็มีบางอย่างที่ถนัดมากกว่า
อืมใช่
I know the
ในภาษในภาษาจีนก็มีอะไรที่กูถนัดมากกว่าภาษาอังกฤษ
I know more the how to say that the structure of the face the like vo- no เขาเรียกว่าอะไรวะ I know more vocabulary in English but I I feel comfortable
อ่า in China
I feel more comfortable when we when I speak Chinese.
yeah
I don't know why.
มันมีแบบเขาเรียกว่าอรรถรสเหรอมันกูรู้สึกกูรู้สึกว่ากูพูดภาษาจีนแล้วแบบแบบ
Because it, maybe it close it close to Thai so
มัน อ่า
uh, because I I've just learned Chinese for like three years and if if I count if I count the the times the period that I learned Chinese is not it's just like one year
yeah
ใช่ไหม จริงๆเราเรียนแค่แบบว่าเออของ
not even the one year
you อะมันจะไม่ถึงของ
not even
I ถึงเพราะ I เรียนเพิ่ม
อ่า我自己学了，在泰国先去那个节目两个月，然后呢，去上海以后
main ใครใน dance main ใครใน
自己学，学，
DICE ครับ
没开你的意思啊，
ผมเลยฮะผมหู
你的意思
เป็นจริงๆรู้รู้จักน้องทุกคนแล้วก็ให้ให้กำลังใจทุกคนว่าแต่ละคนมีความสามารถที่แตกต่างกันบ้างอย่างอย่างโอโบเฟรมเจก็คือเต้นเก่งเรารู้สึกว่าเป็นลายเต้นที่เราแบบ
ก็ ก็มีน้องอ่ะนะ
เป็นมาตรฐานที่เรามองว่าวู้ต้องเต้นอย่างนี้แหละสะใจ
จริง
อะไรอย่างเงี้ย feel เหมือนฮาร์ดเต้นอะไรอย่างเงี้ยจะสะจะสะใจน้องชีสอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอะ ไอ้นี่ อ่า
ส่วนร้องก็แบบอ่ะอโปก็เด่นเด่นเรื่องเต้นกับแบบ visual แล้วความเป็นตัวตนน้องอ่ะคือมันแบบว่ามันมันไม่ได้มีใครที่จะเหมือนได้ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยอย่างหนึ่งอย่างเรื่องเสียงก็จะเป็นแมทดอทอเล็กซ์ใช่ไหมล่ะที่จะแบบว่าวู้สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม เฮ้ย มีน้องจีซังด้วยนะ
อื
มีจีซังจริงๆรู้จักแค่ไม่กี่คนเองนะคือรู้จักแค่จีซังกับมีน
ม อืม
เพราะน้องเพราะน้องมีนเคยเคยเป็นไม่ใช่น้องมีนดิมีนอายุเท่ากูปะวะ
มีเหรอ
เออ มีก็คือเคยเป็น trainee มาก่อนเทปก่อนที่จะมาเป็นแบบบี
อ๋อ น้องมี น้องมีน้องมีที่เป็น
เออ
leader ปะ
ฮะใช่หรอ
ไม่รู้อะ I'm not sure เลย
ไม่น่าใช่นะ
วีโฮวีวีโฮแชวีดาจริงๆ
อีโอ
น่ากลัวมาก I will show you the video, a little simple of the video. Very scary. Wait a second. Well, oh, like strong.
โอ้ spoil เวอร์คือวันนี้ที่ยังไม่ลงรูปเพราะไม่ใช่อะไรนะครับลงลงงานก่อน
We
ลงงานให้เสร็จ
have lots of content waiting for you guys.
คือคือตอนพรุ่งนี้น่าจะลงรูปประมาณสามรูปมั้งครับเช้าหนึ่งรูป
อืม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 
อ่ะสองรูปพอ เช้า หนึ่งรูปเย็นหนึ่งรูปแล้วก็หนึ่งหนึ่งคลิปวิดีโออะไรประมาณนี้
Yes. ยังไม่ได้ลงรูปหมดยังไม่ได้ลงเซตนี้เลยด้วยซ้ำ
อืม
เมนใครในบัสครับโอ้ให้กำลังใจน้องทุกคนเลยจริงๆแบบว่ามาร์คคิสคอปเปอร์ผมเป็น
อืม
main voice ของน้องแบบว่าชอบเสียงน้องสองคนนี้
อืม
เรื่องของการพัฒนานี่ต้องให้พีมาสุ
อืม
ส่วนขุนพลก็คือเป็นคนที่พัฒนาอย่างคงที่คงเส้นคงวาแล้วก็มีมาตรฐานเหมือนเหมือนฮาร์ดขุนพลฮาร์ดเอเอก็พัฒนาขึ้นมาเยอะมากนี่
อืม จริง โอ้ยเอน่ารัก
จริงใช
น้องเหมือนแบบ
่
น้องเหมือนเด็กสิบหกอ่ะน้องสิบหกปะวะ
น้องสิบน้องเข้ามหาลัยแล้วปะ
จริงเหรอ
ไม่รู้
น้องนี่ดูเด็กมากเลยอ่ะ
กำลังส่องอยู่เป็นตำรวจ จี เอ็ม เอ็ม จะเริ่มได้ยังคืออะไรหรอ ขอโทษ
อุ๊ย <laughs> อะไรนะอะไรอะไรนะพี่อ่ะ
นี่ไง แฮชแท็กนี่ไง
อ๋อเริ่มเริ่มได้ยัง
ไม่รู้อะ
ไม่รู้อะไม่รู้อะมึงว่าเอ็ดกับพี่ตั้มอาบน้ำเสร็จยัง
อืมอืมน่าจะพี่ตั้มอืมใช่กำลังส่อง keyword อยู่ครับเฮ้ยผมกลัวเครื่องบินจริงๆนะผมเอาพระมาเหน็บนะผมไม่ได้ล้อเล่นนะผมกลัวจริงถึงแม้ผมจะยังบินบ่อยๆแต่ผมก็ยังกลัวแบบไม่รู้ทำไมมันมันเป็นมันเป็นเหมือนแบบเป็นความไม่สบายใจบางอย่างที่เคยตกตกหลุมอากาศแล้วก็
อ๋อเหรอจริงเหรอตอนไหน
เออตอนไปหาดใหญ่มั้งกลัวมาก <laughs> ช็อกช็อกใจหล่นไปอยู่ตะตุ่มอ่ะ
อืม
อยากให้อยากให้นี่ผมมีเพื่อนด้วยนะ
รวมโอกาสแล้วมันแบบมันสมันแบบมันขึ้นขึ้นลงลงวะ
ใช่มันจะเหมือนฮวบนี่น้องชื่อจอร์จ
จอร์จ
จอร์จ
แล้วมึงไปทำอะไรกับน้อง ให้กูลงคลิป
เดี๋ยวให้ลงไปยืนมึนๆนี่น้องคือยืนยืนอย่างเงี้ยเหมือนเป็นหุ่นอะ
เออ น้องน้อง น้องเป็นเหมือนแบบ
แล้วก็มี shark ด้วยที่โรงแรมเรา มี shark แบบว่ายอยู่ข้างข้างล่างเลยเราไปว่ายเล่นกับ
ใช่
baby shark ได้ อันนี้คือ
ใช่
baby shark จริงๆ baby เจ๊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 
ชะเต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 มึงแต่เขาบอกว่าน้องมาน้อยมากเลยนะเราโชคดีมากที่เราได้เห็นน้องแถวแถวโรงแรม
ใช่เขาบอกว่าเราโชคดีมาก แต่เราโชคดีตลอดเลยเห็นว่าอยู่ทั้งวัน
อืม อืมเนี่ยอยู่สองวันแล้วก็เห็นตลอดเลย
โชคดีจริงไหม
ปากกระเบนปากกระเบนก็ยังอยู่นะมึง
โชคดี
คือด้านขวาด้านขวาทางเดินก็จะเป็นน้องฉลามตัวเล็กๆกับด้านซ้ายก็จะเป็นน้องปลากระเบน
แชร์วีได้ อุ๊ย ไม่ชอบท่อนนี้แหละ มันมันน่ากลัว
อืม
วีโฮวีโฮ
อู
อ๋อ เพราะว่าตอนนี้ที่นู่นมันกี่ไอ้นี่แล้ว เที่ยงคืนครึ่ง
เที่ยงคืนแล้วเพื่อนมันเอาจริงมันในนี้น่าจะแบบเป็นชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่นะไปเพื่อนปิดไหมเดี๋ยวผมนอนแล้วครับทุกคนอาจจะไม่นอนเลยเดี๋ยวเดินไปห้องเพื่อนต่อล้างหน้าด้วย
ผมยังไม่ได้อาบน้ำนะผมจะอาบน้ำ
เอามึงไม่อาบน้ำ
เอ้า
ฉันไม่เคยเป็นงี้มาก่อน
ใจมันเต้นมันรักไม่พอ
โอ้เพื่อนอะไรอ่ะ
<clears throat> เพราะจะทำอะไรไม่รู
เฮ้ยเพื่อนเขาส่ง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 เครื่องบินมาให้ด้วย
้ yeah อุ๊ย I กลัวเครื่องบินอะไรอย่าส่งมา
เออ
I I'm afraid of เครื่องบินนะ you know I'm afraid of plane โอ้
โอ้โอ้โอ้ตก
โอ้เห็นไหมล่ะ
ตกเลยเห็นไหมกลัวแค่ไหนเห็นไหมโอ้โหกลัวเครื่องบิน
โอ้ so thank you so much for our breakfast tomorrow.
<laughs> ขอบคุณขอบคุณนะครับ
Uh, it can be our like our our breakfast for four of us.
ขอบคุณนะครับ นี่ครับ ไนท์ นี่ดอกดอกกุหลาบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าดอกขอบคุณมากครับ
Thank you so much.
Thank you so much ครับคือพวกพวกผมพวกผมชุดหมดพอดี
Yeah. Yeah, I should หมดพอดี I have to buy some some ชุด from here. Say hi for Thailand ค่ะ สวัสดีครับ ลาเกรเมลาเซอร์อ่ะอาลานีกาเลนะอุเลเอส
ลาเอลกาเอสมา
อาเลชาปเรสปริยารีกุเลกุเลเกเรลับอเลปาเร
แบตเตอรี่